สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supita สุดา สาขาวิชาการจัดการ ในวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปเนื้อหาจากบทเรียนในรายวิชา การคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมทางธุรกิจครั้งที่ 6 ค่ะ สอนโดยอาจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต โดยวันนี้นะคะ จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาองค์การและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
การพัฒนาองค์การเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จและมีประสิทธิภาพสูง ประกอบไปด้วย 7 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ความรู้ชัดแจ้งกับความรู้โดยนัย 2. กระบวนการสร้างความรู้ 3. แนวคิดองค์การแห่งการเรียนรู้ 4. การพัฒนาองค์กรด้วยการใช้องค์การแห่งการเรียนรู้ 5. การจัดการความรู้ 6. ประเภทของความรู้ในองค์กร 7. กระบวนการสร้างความรู้ค่ะ ต่อไปนะคะคือทุนมนุษย์ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา การฝึกอบรม สุขภาพ เป็นสินทรัพย์ที่รวมศูนย์อยู่ที่มนุษย์ได้แก่ ทักษะและความเชี่ยวชาญ ความสามารถในการแก้ไขปัญหา รูปแบบภาวะผู้นำ ความสามารถและทุกสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวลูกจ้าง เป็นความสามารถของบุคคลค่ะ ทุนมนุษย์นะคะ มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ 1. ความสามารถ 2. พฤติกรรม 3. ความพยายาม และ 4 ค่ะ เวลา รูปแบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ สามารถทำได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การบรรยายการสอน 2. อภิปรายโดยคณะผู้ทรงคุณวุฒิ 3. การอภิปรายรายกลุ่ม 4. การศึกษาดูงาน 5. การให้ทำโครงงาน 6. การใช้ภาพยนตร์ 7. การสาธิต 8. การสอน 9. การฝึกปฏิบัติงาน 10. การศึกษากรณี 11. การให้ทำโครงการ 12. การแสดงบทบาทสมมุติ 13. การระดมความคิด 14. การอภิปรายกลุ่ม 15. การอภิปรายรายกลุ่มย่อย 16. การศึกษากรณีค่ะ การพัฒนาองค์การประกอบด้วยเทคนิคในการพัฒนาองค์การดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เทคนิคการฝึกอบรม 2. การฝึกอบรมแบบตาข่าย 3. การสำรวจข้อมูลป้องกับ 4. การให้คำแนะนำปรึกษา 5. การใช้องค์กรที่ 3 6. การสร้างทีมงานค่ะ ต่อไปนะคะคือความสำคัญของ Balanced Scorecard กับ Key Performance Indicator ค่ะ การใช้เครื่องมือในการเชื่อมโยงกับกลยุทธ์ขององค์การ กับการประเมิน มีการประเมิน 4 ด้านด้วยกัน คือ ด้านลูกค้า ด้านการเงิน ด้านกระบวนการบริหารภายใน และด้านการเติบโต BSC เป็นระบบหรือกระบวนการในการบริหารชนิดหนึ่ง ที่อาศัยการกำหนดตัวชี้วัด KPI เป็นกลไกสำคัญในการชี้วัดผลการดำเนินงานว่าผลการดำเนินงานในแต่ละด้านขององค์กรเป็นอย่างไร ในการควบคุมและประเมินว่าจะประเมินในจุดใดค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ จบการสรุปเรื่องการพัฒนาองค์การและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ